กราบสวัสดีแฟนเพจทุกท่าน ผมในนามศักดินาเสื้อแดง ขอไลฟ์เป็นคลิปเพื่อลง ยังท่องยังช่อง YouTube นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อผมจะได้สร้างช่องของผมเอง ในอนาคตต้องมีคนเข้ามาชม หนึ่งพัน คนขึ้นไปจึงจะได้รับสิทธินั้น ตามกฎกติกาของ YouTube วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ที่เมื่อวานนี้ผมมีคลิป เล็กน้อยที่ลงไปเพราะผมต้องไปรายงานตัวที่สน.ชนะสงคราม ในข้อหาพรบ ฉุกเฉิน นะครับ เกิดเหตุเมื่อวันที่สาม ที่กลุ่มบก.ลายจุดนัด หมายกันแรลลี่ครั้งแรกนะครับ และยังมี อีกหมายหนึ่งของสน.ชนะสงคราม ของวันที่สิบเดือนที่แล้วนะฮะ กรกฎาคม นะครับ ก็เท่ากับว่าไปรับแล้วหนึ่งหมายเมื่อวานนี้ นะครับ แล้วก็วันที่หนึ่ง ดูว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันหรือเปล่านะครับ ก็เพิ่มอีกหนึ่งหมาย คือเจ้าหน้าที่เขาเล่นทุกเม็ด ในขณะนี้นะครับ เขาเล่นทุกเม็ด เล่นทุกดอกที่เขาสามารถที่จะดำเนินคดีผู้ที่เห็นต่างและผู้ที่ ร่วมชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับ เขาจัดสรรให้เต็มอัตราศึกนะครับ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่วันข้างหน้าเรา จะได้แก้ไขกัน นะครับ สิ่งเหล่านี้จึงบ่งบอกถึงความอัปยศของกฎหมายนี้นะครับ ช่วงนี้ม็อบน้อยนะฮะม็อบน้อยเลยทำให้ อ่าเลยทำให้ข่าวข่าวของอ่าผู้กำกับโจ๊กนั้นแซงหน้านะครับ แซงหน้าขึ้นมาอีกโดย กบ ม็อบต่างๆนานา นะครับ วันนี้ช่วงบ่ายสี่โมงก็มีม็อบของ อ่า น้องม่อน อาชีวะปกป้องประชาชนนะครับ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาที่อนุสาวรีย์ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก็นัดหมายกันชุมนุมวันนี้นะครับ ส่วนถามว่าผมจะไปได้ไหมผมคงไปไม่ได้ ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์เพราะผมต้องเร่งงานให้จบก่อนสิ้นเดือนนี้งานยัง มีเยอะนะครับผมทำคนเดียว นะครับพูดถึงโควิด ตอนนี้ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย สอง รายนะครับหายป่วยวันนี้ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม ป่วยสะสม หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปด คน นะครับ หายป่วยสะสม เก้าแสน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปด เสียชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบสาม กำลังจะเข้าหลัก สามร้อย ต่อวันนะครับ กำลังรักษาอยู่ หนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพันสองร้อย ชีวิต นี้ก็บอกถึงเลยว่า รับรองเลยว่าปลายสิงหาเข้า ต้นกันยาหลัก สามร้อย ไม่หนีแน่นอนนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตโดย ไม่สมควรจะเสีย แต่เสียเพราะการมีผู้นำโง่เขลาเบาปัญญา จึงนำพาความสูญเสียแบบไม่สมควรเสีย สิ่งเหล่านี้ จึงบ่งบอกได้เลยว่าความอัปยศความอับเฉาของประเทศนี้ นะครับ ทีนี้ข่าวข่าวเรื่อง อาการเมืองเป็นอย่างไร สามสิบเอ็ด นี้ก็มี นัดหมายทางในสภาก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล นะครับ ทั้งหมด หก รัฐมนตรี ที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ ส่วนนอก ส่วนนอก หมายว่านอกสภา ก็พี่น้องประชาชนมีแน่ นะครับ มีแน่นอน คุณบก.ลายจุดกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อได้ประกาศ ในการชุมนุมของวันที่ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ นะครับ เริ่มต้นอยู่ทางอุโมงค์แยกเกษตรนะครับ ก็ห่างไกล ห่างไกลหน่อย เหตุผลที่เขานัดชุมนุมแบบนั้นก็คือเขาอยากรู้ว่า หนึ่ง กำลังพี่น้องประชาชนมากพอไหม สอง ไม่รบกวนพี่น้องประชาชนในเมือง สาม ก็คือเจ้าหน้าที่คอผอจะสกัด ในการปะทะหรือไม่ เขาอยากดูความชอบธรรม เพื่อป้องกัน ให้ ตำรวจแห่งชาติ หรือหน่วยคอผอที่เขาออกมาอ้างทุกครั้งไป นะครับ ว่าเขา ทำถูก วิธี ของสากล จึงบอกได้เลยว่าพิสูจน์ พอหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วจะมีม็อบใหญ่ตามมาซ้อนๆกัน นะครับ ซ้อนๆกันเลย ใน ในต้นเดือนกันยา นะครับ เดี๋ยววันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบ จะมีซ้อนกันเลยนะฮะ ซ้อนกันเลยแทบจะไม่เว้นวัน ลักษณะนี้นะครับ เป็นม็อบใหญ่ทั้งประเทศ ทั้งหมดทั้งมวลคือต้องขับไล่ให้ได้ ต้องขับไล่นายประยุทธ์ให้ได้ในลักษณะนี้ นะครับนั่นคือแสดงถึง นายประยุทธ์นายประยุทธ์นั้นทำไมถึงหน้าด้านจังนะครับ หรือไม่มียางอายในการบริหารประเทศ ในการความรู้ของตัวเองนั้น แค่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เท่านั้นเอง แต่ทำไมนำพาประเทศชิบหายวายป่วงถึงขนาดนี้ นะฮะ ไม่ว่าธุรกิจ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับพี่น้องประชาชน ประกอบอาชีพหากินนะครับไม่ได้ นะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกันยานี้นะครับสบค จะ อนุมัติ งดหรือเปล่า เอ่อเปิด เปิดอ่าสิบเก้าจังหวัดนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้านอกดาวไปอีก ความตายจะมาเยือนพี่น้องประชาชนอีกมากมาย นะครับ ผู้ที่ ประกอบอาชีพหากินในไทยนะครับไม่เหมือนผมผมหากินต่างประเทศ ก็ยังมีออเดอร์ที่เขาส่งมาเขาสั่งมา เพื่อ ทำการ ผลิตให้เขาอยู่ยังพอหากินได้ นะครับ ก็ไม่รู้ไม่รู้เลยแล้วไม่ทราบเลยว่า ทุกวันนี้นายประยุทธ์คิดอย่างไง นะครับ มองไม่ออกบอกไม่ถูก ความด้านก็มี ความโง่ก็มีการตัดสินใจแบบ เหี้ยเหี้ยชั่วชั่วนี่ทำไมตัดสินใจง่ายดายเหลือเกิน นะครับ ง่ายดายเหลือเกินทำไปก็แก้ไขไปแต่ละวันแต่ละครั้งปัญหาต่างๆนะครับ แล้วมีคำพูดคำหนึ่งว่า นายประยุทธ์ ต้องการขจัด คนที่ ไม่ดีหรือคนเลวอยู่ในองค์กรต่างๆนะครับ